สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถครอบครัวนะครับตัว MPV มาแนะนำกันนะครับผมนี่คือ Honda BR-V นะฮะ หนึ่งจุดห้า ตัว V ปี สองพันสิบเก้า นะฮะผมเข้ามาใหม่นะฮะใครหารถครอบครัวอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะฮะมีแนะนำกันนะครับเป็นรถครอบครัว ห้า ที่นั่งนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะฮะราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเอื้อมถึงได้ง่ายมากขึ้นฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย บาทนะพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางนะฮะพื้นที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางเช่นเดียวกันนะฮะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันนะฮะตัวชุดไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัว V นะกระจังหน้าเป็นดีไซน์ใหม่มาได้เชนแล้วนะครับกระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะสภาพสวยๆเลยนะครับผมนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับกับรถครอบครัว ห้า ที่นั่งนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้รถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานทำมาค้าขายก็ได้นะครับเป็นรถครอบครัวก็ดีนะฮะ ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยมันสามารถเก็บของได้ค่อนข้างแน่นเป็นแบบแฟลตเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาเดินชมรอบคันกันก่อนนะฮะตัวรถเนี่ยมาในสีขาวเดิมๆจากโรงงานนะครับผมตัวรถจะตกแต่งด้วยสไตล์คล้ายๆพวก เอส ยู วี นะพวกซุ้มล้อเนี่ยจะตกแต่งเป็น เอส ยู วี แบบนี้สีดำนะฮะล้อแม็กเดิมลายทูโทนปัดหน้าเงาขอบ สิบหก นิ้ว ยางปี ยี่สิบสอง ครับแต่เริ่มเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวเป็นให้ใหม่ทั้งสี่เส้นครับผมภายในโครงสร้างซุ้มล้อเดิมๆมาร์คสีโรงงานอยู่ครบโช้คไม่ได้มีการตัดต่อหรือว่านำไปโหลดเตี้ยใดๆมากระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยมือจับประตูได้เป็นแบบโครเมียมนะฮะเงาเงาสวยๆแบบนี้เลยคันนี้ติดฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อยอ่าติดฟิล์มให้เรียบร้อยแต่คิ้วยังไม่ได้ติดเดี๋ยวแถมให้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวแถมให้แล้วกันนะฮะตรงนี้นะฮะเป็นหลักหลังคาเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับนี่ครับเป็นตัว BR-V นะฮะมันจะเป็นแบบสไตล์ยกสูงขึ้นมาหน่อยคล้ายๆพวกโมบิโลครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยจะถูกยกสูงขึ้นมาหน่อยนะครับผมว่า อ่าช่วงนี้ขับได้ก็ค่อนข้างดีนะแบบว่าเวลาลุยทางกรุงเทพเนี่ยเวลาฝนตกน้ำท่วมเนี่ยผมว่ามันก็ลุยได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับด้านท้ายเดิมๆเลยครับไม่ได้มีรอยบุบไม่ได้มีรอยลักยิ้มมีกล้องถอยให้เดิมๆมาจากโรงงานไฟเบรกด้านหลังแท้เดิมโรงงานที่ปัดน้ำฝนกระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้ามีให้ครบๆเลยนะครับผมเส้นสายผิวพรรณตัวรถรอบคันเนี่ยโดยรวมสภาพสวยเป็นสีขาวเดิมโรงงานครับ ถ้าไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนักมาแต่อย่างใดเลยนะครับสภาพตัวรถบอกได้เลยว่าสวยงามมากใครหารถสไตล์แบบนี้อยู่นะฮะวันนี้ผมมีมานำเสนอแล้วห้ามพลาดกันนะครับผมมาเดี๋ยวมาเจาะลึกเจาะลึกรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับผม นะครับดูที่กระจกด้านหน้าเนี่ยกระจกเดิมแท้ของ Honda เลยครับไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้อุบัติเหตุมานะครับผมรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะครับผมหลังจากดูรอบคันไปแล้วเข้ามาดูภายในกันบ้างครับ มาดูภายในกัน สภาพภายในเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำเบาะหนังสีดำครับสภาพสวยตึงแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวเลยนะครับดูสภาพตัวเบาะภายในสภาพสวยมาก พวงมาลัยนะครับเป็นยูริเทนสามก้านทรงสปอร์ตนะฮะสามารถปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะที่ซ้ายมือพวงมาลัยได้เลยครับ ภายในเนี่ยคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยนะสีถ้าไม่มีซีดไม่มีจางก็ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลได้ค่อนข้างดีครับผมใช้งานแบบว่าถนอมดีนะฮะเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน โลนะฮะถ้าเทียบกับปี สิบเก้า ก็ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะเท่าไหร่มาเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะฮะ นะครับเสียงเครื่องยนต์ยังนิ่งๆเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะเป็นตัว iVTEC นะก็ได้เรื่องความประหยัดน้ำมันนะคันนี้ก็ประหยัดมากครับและแถมประหยัดค่าผ่อนด้วยผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะครับผมอยู่ที่เครดิตลูกค้าเป็นหลักนะครับ นะครับได้ในส่วนของหน้าจอเดิมครับกล้องถอยมีให้แล้วนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยมีเส้นสายการกะระยะให้เป็นจอทัชสกรีนตัวแอร์เป็นแบบดิจิตอลออโต้แบบนี้นะครับเกียร์ ซี วี ที นะฮะนี่ครับหัวเกียร์สภาพสวยไม่มีร่องไม่มีร่อนที่วางแก้วมีให้สองใบนะฮะเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นครับเพดานตัวรถสะอาดสะอ้านครับไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยสักยันต์ใดๆแผงประตูสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยไม่มีช้ำกระจกได้เป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับปรับพับกระจกไฟฟ้าได้เรียบร้อยนะครับผมฟิล์มของลามิน่าอย่างดีครับ ซอกด้านแก้มนะฮะไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะไม่มีรอยทำสีหรือว่าสาดสีใดๆมาแป้นเบรกแป้นคันเร่งครับไม่มีรอยสนิมสนิมนะครับจุดน็อตนะฮะมาร์คสีอยู่ครบไม่มีรอยแกะซ่อมหรือว่าแกะไขครับตามซอกประตูด้านหลังขวานะฮะหัวน็อตยังคมยังสวยสติกเกอร์เดิมโรงงานครับไม่มีรอยแกะรอยไขนะฮะประตูเดิมรถไม่ได้มีอุบัติเหตุใดๆมานะคันนี้เป็นรถสวยอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่อยากแนะนำแล้วก็เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากนะเป็นตัวห้าที่นั่งนะฮะไม่ได้เป็นเจ็ดที่นั่งนะฮะผมว่ามันตอบโจทย์นะสำหรับด้านหลังแบบว่าใครที่แบบเน้นนั่งโดยสารประมาณห้าคนเพราะว่าด้านหลังมันอาจจะค่อนข้างแคบนิดนึงถ้ามีเจ็ดที่นั่งเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะตอบโจทย์แค่เด็กนั่งแต่คันนี้ก็คือเรานั่งห้าคนด้านหลังไม่ต้องเอาไว้เบาะเอาเบาะไว้เพราะว่าเน้นขนของเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างขวางเลยนะฮะเนี่ยครับเบาะด้านหน้าฝั่งแถวที่สองสภาพสวยนะแล้วก็เนี่ยครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดมันพับได้เป็นแบบหกสิบ สี่สิบนะครับผมที่วางขาเลดรวมค่อนข้างเหลือๆครับตามซอกประตูนะฮะน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะซ่อมหรือว่ารอยทำทรงทำสีมา แผงประตูตัวรถก็สภาพสวยเดิมครับไม่มีช้ำเลยนะครับผมไปดูด้านท้ายนะฮะด้านท้ายนี่คือเป็นตัวไฮไลท์เลยของตัวห้าประตูนะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากครับสำหรับการขนของนะฮะใครที่ค้าขายตามตลาดหรือว่าแบบว่าขนของไม่ได้เยอะไม่ต้องใช้รถกระบะเนี่ยผมว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์นะเนี่ยครับดูได้เลยพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังมันกว้างมากมันยาวมากครับเนี่ยมันยาวไปถึงถึงเนี้ยผมว่ามันวางของพวกแบบว่าถ้าเป็นกล่องใหญ่ๆอ่ะเก็บได้ประมาณน่าจะสัก อ่าสามกล่องได้เพราะว่าตรงนี้มันอาจจะติดกระจกนิดนึงนะฮะประมาณสามกล่องใหญ่ๆหรือว่าอาจจะเก็บได้ถึงสี่กล่องเลยนะเวลาแบบขนของเยอะๆเนี่ยเก็บได้สบายนะครับผม นะฮะแล้วก็ดูโครงสร้างตัวรถเนี่ยเดิมๆแบบนี้ตะเข็บเดิมเลยนะครับผมพวกเนี้ยน็อตตรงเนี้ยไม่มีรอยไขรอยแกะรถไม่ได้มีอุบัติเหตุหนักหรือว่าไปแกะซ่อมแกะเปลี่ยนมานะฮะดูหัวน็อตเนี่ยยังคมยังสวยอยู่เลยตะเข็บเดิมสปอร์ตเมนอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบไฟเบรกเนี่ยเป็น part เดิมโรงงานนะฮะเป็นของยี่ห้อสแตนเล่นะฮะซ้ายขวาเป็นยี่ห้อเดียวกันสแตนเล่ไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับผมนะฮะเป็นแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนะฮะ สวยมากครับคันนี้นะฮะเป็นรถครอบครัวห้าที่นั่งที่น่าใช้นะสวยน่าใช้ BR-V นะฮะเครื่องยนต์ i-VTEC ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ประหยัดน้ำมันนะฮะไปได้ทั่วราชอาณาจักรแน่นอนนะครับอาจจะจะไปได้ไม่แรงแต่ว่า ก็รถครอบครัวเนี่ยเราเน้นใช้งานนะเรื่อยๆแบบนี้แหละครับแผงประตูหน้าฝั่งซ้ายสภาพสวยเดิมเลยครับไม่มีช้ำตามซอกสีไม่มีเยิ้มนะฮะ mark ทุกอย่างปั๊มทุกอย่างชัดเจนนะฮะไม่มีเยิ้มนะฮะสภาพสวยๆประตูไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนนะฮะฟิล์มก็ที่ติดให้เป็นของลามิน่าก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะสวยน่าใช้มากครับรุ่นนี้นะฮะบอกได้เลยว่าใครหารถสเปคประมาณนี้อยู่ห้ามพลาดหรือว่าใครกำลังมองหารถเก๋งสักคันนะฮะอยากได้แบบอเนกประสงค์มากขึ้นนะครับนะฮะคันนี้ผมก็แนะนำครับเพราะว่าราคามันก็ใกล้เคียงกับเก๋งสี่ประตูหรือว่าเป็นตัวแฮชแบ็กทั่วไปแล้วแต่ว่าคันนี้ช่วงหลังมันจะยาวขึ้นนะทำให้การเก็บสัมภาระเนี่ยมันได้เยอะมากขึ้นนะครับผม มาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็น i-VTEC ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมานะครับเครื่องนะไม่เคยผ่านการแกะซ่อมหนักนะฮะแล้วก็ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มสังเกตตามจุด mark สีน้ำสีโรงงานอยู่ครบพวกนี้จะเป็นซีลเดิมโรงงานครับไม่ได้มีการซ่อมมานะครับเนี่ยห้องเครื่องสภาพสวยๆเลยนะฮะไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆส่วนเรื่องการดูแลรถเนี่ยเดี๋ยวมีการเช็คแล้วก็การถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องห่วงถ้าเกิดค่าต่ำกว่า แปดสิบ หรือว่าแบตเตอรี่เกินปีเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยเดี๋ยวจะมีทีมช่างดูแลให้ทีหนึ่งนะฮะดูตามโช้คครับเบ้าโช้คเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามแบบนี้นะครับพวกปั๊มต่างๆโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบครบฝากระโปรงครับไม่มีรอยแกะซ่อมหรือว่ารอยแกะทำสีดูที่หัวน็อตฝากระโปรงนะยังคมยังสวยอยู่พวกนี้ถ้ามีการแกะซ่อมเนี่ยหัวน็อตเนี่ยมันจะมีรอยบิดรอยไขจากประแจหรือว่าเครื่องมือช่างต่างๆแน่นอนเราจะเห็นชัดแน่นอนครับแล้วก็สังเกตนะตาม อ่าสปอร์ตเม็ดอาร์ตฝากระโปรงเนี่ยยังอยู่ครบๆนะฮะรูระบายความร้อนยังคมยังสวยไม่ได้มีการยุบตัวหรือว่าการคดงอแต่อย่างใดนะครับนี่สังเกตเนี่ยสติกเกอร์มอกเดิมๆโรงงานแนบสนิทนะฮะพวกสติกเกอร์พวกเนี้ยไม่ได้มีรอยแกะกาวหรือว่ารอยพ่นสีทำสีมานะครับ เนี่ยครับจุดหัวน็อตแต่ละจุดไม่มีรอยไขรอยแกะครับโช้คเดิมๆนะครับเบ้าโช้คเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามไม่ได้มีการไปตัดต่อไปโดดเตี้ยไปทำอะไรเพิ่มมานะฮะคันนี้ก็เป็นตัวสไตล์แบบว่าคล้ายๆ เอส ยู วี ยกสูงขึ้นมาหน่อยอยู่แล้วนะครับตัว BR-V นะฮะตอบโจทย์นะสำหรับรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะฮะยกสูงลุยน้ำท่วมได้นิดหนึ่งนะครับผมนะฮะคานตรงๆสวยๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะฮะรถครอบครัวสี่ที่นั่งน่าใช้ครับใครสนใจอ่าขอไม่ใช่ครับเป็นห้าที่นั่งนะครับผมใครสนใจห้ามพลาดเลยนะครับกับเจ้าตัว Honda BR-V นะฮะ หนึ่งจุดห้า รุ่น V นะฮะปี สองพันสิบเก้า สีขาวคันนี้เลยนะครับราคา สามแส เก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะ ถ้าใครที่กำลังมองหานะ รถเก๋งไว้ใช้งานสักคันนะ อยากมองหาแบบว่าเป็นแฮชแบ็กที่ว่าเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้มากขึ้นนะฮะ ตอบโจทย์มากขึ้นกับการขนของนะฮะ คันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกที่อยากจะแนะนำครับนะฮะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถสวยๆคันต่อไปครับ สวัสดีครับ